ทุกท่านและทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับตอนนี้ครับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนพูดอยู่คำเดียวเลยนะครับว่า บินได้ครับ เอ้ยมาบินกันนะครับ3 2 1เอ้ยไม่ใช่กระโดดนะครับ3 2 1โดดว้าว โอ้โหสูงมากเลย โอเคครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่บนพื้นแล้วครับ จากเมื่อกี้นะครับที่โดดสูงๆนะครับ โอเคผมอยู่ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ALFA นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำการที่กระโดดให้สูงๆครับสูงแบบโคตรๆเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบของผมเองนะครับผมสร้างเองถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ โอเคมาลองตรงนี้กันนะครับ ง่ายๆครับถ้าหากว่าคุณจะทำให้แบบเมื่อกี้นะครับแค่กดปุ่ม ไม่ใช่กดปุ่มดีเนาะ แบบว่ายังไง จะเสกเลยแบบสดๆเลยก็ได้ครับหรือว่าก็จะกดปุ่มก็ได้แต่วันนี้ผมจะมาสอนแบบกดปุ่มเหมือนกันนะครับ โอเค ขั้นแรกที่คุณเสกคอมมานด์บล็อกมาครับ ถ้าเสกไปแล้วก็เสกมาเลยครับโอเคตั้ง คอมมานด์บล็อก เสร็จแล้วให้คุณเข้าไปในคอมมานด์บล็อกนะครับ แล้วให้พิมพ์ไปว่า effect นะครับ at p แล้วก็ชื่อยาที่เราอยากทำนะครับก็คือผมทำให้กระโดดสูงก็ jump boost นะครับjump ถูกไหมวะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว แล้วก็ B O S T boost ถูกไหมว่า ผิดครับขอโทษครับขออภัยครับ jump B O S jump boost นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ ยืนอันเสร็จสิ้นนะครับก็ให้เขียนไปครับ วินาทีที่คุณอยากให้ทำนะครับ ผมจะเอาสัก เท่าไหร่ดีวะ10 วิกันนะครับง่ายๆครับ แล้วก็แรงที่สุดนะครับคือระดับยาวคือ255นะครับคุณใช้เท่าไหร่ก็ได้นั้นผมทำ255ให้ดูนะครับที่เมื่อกี้เนี่ยก็คือ150นะครับที่ผมทำนะครับเนี่ย255แล้วเขียนตามหลังด้วยคำว่า true นะครับ นี่ครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ วางบัตทอนเรียบร้อย ปึ๊บ ตั้งอะไรก็ได้ครับแต่ผมตั้งบัตทอนครับก็ให้กดปึ๊บเอ้าเฮ้ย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  อะไรวะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ครับทำผิดนะครับเอาใหม่ผมลืมตัว O ที่ boost เนี่ยตัวหนึ่งครับ โอเคก็เป็นการผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ครับ โอเคมาเริ่มกันครับจะได้ไหมครับ3 2 1ปึ๊บขึ้นมาแล้วครับนี่ลูกกระต่ายครับนี่ อีกรอบครับอีกรอบครับ กดให้มันแน่นก่อน3 2 1โดดว้าว โอ้โหโดดสูงมากเลยโอ้ยถ้าตกไปนะครับถ้าใช้โหมด survival นะครับตกก็คือตายเหมือนกันนะครับมันสูงขนาดเนี้ย ก็คือว่าตกยังไงก็ตายอยู่ดีอ่ะนี่ สูงสูงมากๆครับ โอ้ชาติไหนตกมาเนี่ยอ๋อลงมาแล้วลงมาครับว้าว ปัก ที่เดิมนะครับอ๋อโหดมากเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วอย่าลืม คอมเมนต์มาด้วยนะครับด้านล่างครับอย่าคอมเมนต์ด้านลบเยอะแล้วกันครับผมขี้เกียจอ่านคอมเมนต์ด้านดีแหละครับดีแล้วครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย